สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาดูกันว่า แบตเตอรี่ แบตสตาร์ทนะฮะแบตสตาร์ทของ BMW x5 นะครับ เครื่องเบนซินนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อืม ขั้นตอนแรกเราก็ ดึงดึงหมดพวกนี้ออกก่อนนะครับนี่ฮะ นี่ของแกะไว้รอแล้วแล้วก็มีน็อตน็อตหมุนตรงนี้ น็อตหมุนตรงนี้หมุนเสร็จยกออกมาเลยครับ นี่ก็ยกขึ้นมาได้เลยครับ ยกถาดถาดอันนี้ออกนะครับนี่ไงครับหน้าตา ยกถาดออกวางไว้ เห็นไหมฮะ นี่ฮะตัวนี้จะมีแบตสองลูก ลูกนี้ก็จะประมาณ เก้าสิบแอมป์ ลูกนี้ห้า ห้าสิบแอมป์ รถอะไรทำไมแบตมันเยอะจัง นี่ครับ ทั่วฝั่งครับ